ถ้าย้อนเวลาไปหลายๆปีครับ ชื่อของโรงแรมดุสิตเนี่ยจะเป็นโรงแรมห้าดาวที่ทุกคนเนี่ยอยากจะไปพักนะครับ โดยความที่เป็นโรงแรมไฮโซหรูสำหรับช่วงเวลานั้นนะจ๊ะ สมัยก่อนเนี่ยลุงรุตมาที่นี่บ่อยมากและชอบที่นี่มากครับ ด้วยสระว่ายน้ำด้วยอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเก่าหรือคลาสสิกดี เรามาดูกันไหมครับคุณผู้ชม
มาดูห้องพักกันดีกว่านะจ๊ะ อืม ก็ใช้คีย์การ์ดในการเปิดเหมือนโรงแรมอื่นๆ จ้ะ เสียบเข้าไป อ่ะ ห้องน้ำก่อนเลยก็ได้ นี่ เป็นโถ สุขภัณฑ์ ก็มีอ่างอาบน้ำนะจ๊ะ ซึ่งแบบ ไอ้อ่างเนี้ยก็เป็นอ่างมาตรฐานของ ถ้าโรงแรมดุสิตก็มาตรฐานเลยผมจำไม่ได้นะว่ามีที่ไหนที่ไม่มีอ่างนะ เพราะว่าไปแต่ละที่เขาก็มีอ่างให้ทุกที่นะจ๊ะ ห้องนี้เป็นห้อง Connect นะจ๊ะ ก็จริงๆก็อีกห้องหนึ่งเราก็จองไว้เหมือนกัน นะครับ นี่ที่นอน ก็ถือว่าก็มาตรฐานดุสิตนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่เราไม่ได้แบบ เตรียม กับที่พักไว้นะครับ ว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะมารีวงรีวิว ซึ่งต่อให้เราเตรียมเขาก็คงไม่สนหรอก <laughs> เขาไม่มาจัดให้เราหรอก ถูกไหม อ่า นะครับ มาดูด้านซ้ายบ้าง ด้านซ้ายก็มีทีวี L แอล ซี ดี นะจ๊ะ แล้วก็ เป็นตู้ ตู้บาร์ต่างๆ นี่ก็แน่นอนทัวร์ แล้วก็ เอ๊ะ บนนี้ อ๋อ เป็นอุปกรณ์ healthcare ต่างๆ ที่แบบ เขามีให้ นะครับ เป็น include อ่ะ include กับในราคาเนี้ย อืม ก็ประมาณนึง มินิบาร์มีประมาณนึง ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมบอกให้เลยนะ ว่า เล่าก่อน ถ้าเกิดคุณนอนดุสิตเนี่ย มาปุ๊บนี่เขาจะมีผลไม้ต้อนรับหนึ่งเซต มินิบาร์นี่ เหล้าเบียร์ Red Black เพียบเต็มตู้ แต่ครั้งนี้ก็คงแบบ ก็ลดปริมาณมั้ง เพราะว่าลูกค้าก็คงแบบ กินน้อยลงหรืออะไรอย่างนี้ แต่ เสียดายตรงที่ผลไม้ต้อนรับเราไม่มี เล็กๆน้อยๆ แต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แขกที่เคยพักประจำอ่ะ เขาจำได้นะจ๊ะ ตอนนั้นไปพักดุสิตชะอำธรรมเนียมนั้นยังมีอยู่นะ ตอนนี้ไม่มีละหรือว่าเอ๊ะเราซื้อ ซื้อถูกก็เลยหมดวะเออเป็นไม่ได้ ต่อไปก็อุปกรณ์แบบ พื้นฐานนะครับกาแฟกาแฟ อะไรต่างๆนะครับน้ำแข็งก็เดี๋ยวสั่งมาได้มีถังน้ำแข็งให้ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานเป็นอะไรที่ผมแบบ ผมอะเวลามาทำงานต่างจังหวัดเนี่ยมันมันขาดไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นคนที่แบบพอตอนเย็นหรือค่ำก่อนนอนเนี่ยเราต้องทำงานต่อ อ่า ก็มี แฟ้มเฟิร์มแนะนำ เมนูอาหารนะครับเผื่อสั่งขึ้นมาทานข้างบนห้องนะจ๊ะ ก็ราคาก็ราคาแบบราคาดุสิตอะนะอ่ะนี่เป็นตู้เสื้อผ้าครับก็ มีหมอนข้างบนสำรองไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ชอบหนุนหมอนแบบเยอะๆเซฟ อ่าประมาณนี้ ก็มีร่มให้นะจ๊ะด้านในพร้อมกับรองเท้าที่ไว้ใส่ ก็ถือว่าโอเค โอเคในราคานี้นะครับ วิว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 ในราคา สองพัน หน่อยๆเนี่ยไปดูวิวกันว่าวิว เป็นแบบไหนแน่นอนวิว เอ่อไม่ได้วิวทะเลแน่นอน <laughs> ไปดูกัน มา ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ข้างนอกไม่ขี้เหร่ ขอเรียกสไตล์ตรงนี้เป็นเรียกว่า Garden View แล้วกันนะ จะได้แบบไม่ฟังดู อ่อนดอยไปหน่อยนะจ๊ะ ประมาณนี้แหละครับก็อย่างว่านะ คุ้มค่าไหมก็ดุสิตอ่ะ ก็ก็ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปลงเล่นน้ำกันนะจ๊ะที่นี่สระว่ายน้ำมีอยู่สองฝั่งฝั่งฝั่งทางเนี้ย ปีกด้านด้านนี้เมื่อกี้นี้แต่อีกปีกด้านหนึ่งนะจ๊ะไปดูกัน สระว่ายน้ำนะจ๊ะ ก็
สำหรับสระว่ายน้ำด้านล่างนี่ครับถือว่าเป็นสระมาตรฐานเลยแหละก็เหมาะสำหรับ คนที่ต้องการจะออกกำลังกายแถมวิวข้างๆเนี่ย work เลยเราไปดูวิวข้างๆกันก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นครับโรงแรมดุสิตก็มีข้อดีข้อหนึ่งคือแบบอย่างเห็นได้ชัดนะ เพราะว่าเขาอยู่ติดทะเลเลยนะครับถ้าเทียบกับโรงแรมอื่นนี่ จะมี ถนนขั้นตรง ขั้นก่อน นะจ๊ะซึ่งก็ถือว่าก็คงเป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งแล้วก็ เป็นอะไรที่เลิศๆของที่ดุสิตธานีพัทยาแห่งนี้เหมือนกันนะจ๊ะ เช้านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไป breakfast กันดีกว่านะจ๊ะว่า breakfast ที่นี่จะเป็นยังไงนะ เช้านี้ก็อากาศสดใสครับ ฟ้าครึ้มๆหน่อย
อาหารเช้าที่นี่จัดว่าระดับดีเลยล่ะครับคุณผู้ชม มีอาหารให้กินเลือกสรรเพียบเลยทั้งฝรั่ง จีน ญี่ปุ่น ไทย มีหมดนะจ๊ะ
หลายคนที่ต้องกินข้าวนะครับ ก็มีกับข้าวให้นะจ๊ะ สำหรับตรงนี้เป็นเมนูสลัดต่างๆครับ ก็เป็นสลัดซีฟู้ด สลัดผักนะจ๊ะ ก็จะมีเชฟชาวต่างชาติดูแลให้นะครับ Thank you อ่าโอเค ถึงเวลาที่เราจะได้ไปรับประทานกันบ้างแล้ว สำหรับรสชาติผมว่า เบรคฟาสต์เนี่ย แต่ละโรงแรมก็รสชาติคล้ายๆกันนะครับ ผมไม่ต้องรีวิวเรื่องรสชาติให้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยล่ะ อุตส่าห์ถ่ายให้ดูขนาดนี้แล้วนะจ๊ะ ดูเบคอนเขาก่อน เบคอนนี่แบบ เอาจริงนะ ถ้าไม่เกรียมเนี่ย อย่าเรียกว่าเบคอนดีกว่า เรียกว่าหมูสามชั้นเถอะนะจ๊ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอรับประทานก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆตอนนี้เรากำลัง เดินไป เล่นสระว่ายน้ำอีกที่หนึ่งครับ ซึ่งเป็นสระที่แบบสมัยเด็กๆผมชอบมาเล่นนะจ๊ะ ดูกัน ด้านข้างมีสนามเทนนิสให้เล่นด้วยนะครับ ไม่อยากจะคุยว่าโรงเรียน โรงเรียนเก่าลุงรุตมีตอนประถมนะ มีทั้งสนามเทนนิส มีทั้งสระว่ายน้ำ ไงล่ะ รวยไหมล่ะ รวยขนาดไหนล่ะ โรงเรียนกลายเป็นคอนโดไปแล้ว ปกติ GoPro มันกันน้ำครับ แต่ด้วยความว่ามันปีกว่าแล้ว แล้วก็หลายๆคนน้ำเข้า ก็เลยหวาดเสียว ขอลองหน่อยนะ รู้สึกดีจังเลยคุณผู้ชมที่ได้รำลึกความหลังสมัยเด็กๆที่นี่จ้ะใครยังไม่เคยมาเนี่ยขอให้มาก็จะเป็นโรงแรมแบบถ้าคิดโอ้ยมีคนมากวนครับคุณผู้ชมอืมวิวที่สระนี่ก็ใช้ย่อยนะครับมองไปรอบๆนี่คือทะเลล้วนๆนะจ๊ะถ้าเป็นสมัยนี้เขาลงคงล้อมกรอบด้วยกระจกอะนะเรามาดูบรรยากาศตรงสระว่ายน้ำตรงนี้กันบ้างดีกว่าผมว่าโอเคนะอ่ะหันกลับไปดูที่สระตรงนี้ก็จะมีเตียงแล้วก็ร่มนะสำหรับใครที่จะมาชมบรรยากาศตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นโซนที่พระอาทิตย์ตกสวยมากที่หนึ่งของพัทยาเลยแหละจะบอกให้เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับพัทยาช่วงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติสักเท่าไหร่นะตรงนี้เป็นส่วนของ Coffee Shop ครับแล้วก็เลยไปหน่อยก็เป็นห้องอาหารนะเมื่อเช้าเราไปนั่งกินอาหารตรงด้านนู้นครับก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆกึ่งๆ Glass House นะ Glass House ใส่แมสแล้วพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะนี่บรรยากาศด้านล่างครับที่จอดรถครับก็ถึงที่จอดรถจะเพียงพอนะแต่ด้วยที่นี่เขาจัดงานพวกงานสัมมนาบ่อยๆอ่ะมันก็เลยทำให้แบบบางทีแขกที่มาพักที่นี่ก็หาที่จอดลำบากหน่อยเนาะแต่ก็อ่ะทำใจกันไปนะจ๊ะ
มาถึงตรงนี้ผมว่าคุณผู้ชมมีคำตอบในใจแล้วล่ะครับว่าที่นี่โอเคไหมในราคา สองพัน กว่าบาทสำหรับผมเนี่ยโอเคนะจ๊ะยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่จ้ะ